ภาชนะ ถ้วย ชาม และใบไม้ที่มีลวดลายอันโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ นี่คือผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากวัสดุธรรมชาติของป่าชุมชนบ้านเกษตรพัฒนา ตำบลบ้านต๋อม อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา เพิ่มมูลค่าใบไม้ทั้งใบสด ใบแห้ง มาขึ้นรูปเป็นภาชนะใส่อาหาร ใช้ประโยชน์ได้จริง เพื่อลดการใช้โฟมและพลาสติก และที่สำคัญเป็นการลดปริมาณเชื้อเพลิงในป่า และสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน
ครับผมชื่อนายโกศินทร์ศรีบรรเทานะครับ เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบหกบ้านเกษตรพัฒนาตำบลบ้านต๋อมอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะครับ คือเราจัดตั้งอาสาป่าไม้เข้ามาร่วมกันดูแลในช่วงแรกๆนะครับ จนถึงปัจจุบันก่อนที่จะเป็นป่าชุมชนครับ ก็หลังจากที่เราจัดตั้งป่าชุมชนก็มีคณะกรรมการป่าชุมชนร่วมกันเข้ามาดูแลแล้วก็มีกฎระเบียบต่างๆที่ตามที่ กฎหมายป่าไม้ได้ให้กำหนดมาเราก็ เริ่มเข้ามาดำเนินการรักษาฟื้นฟูป่านะครับ ตามรูปแบบของป่าชุมชน
ป่าชุมชนแห่งนี้มีพื้นที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ ไร่ สภาพเป็นป่าเต็งรัง ชุมชนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการตามแผนจัดการป่าชุมชน มีการใช้ประโยชน์จากป่าควบคู่ไปกับการอนุรักษ์ ผลก็คือไม้ป่าขึ้นหนาแน่น เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ และเป็นแหล่งอาหารป่าขึ้นชื่อ โดยเฉพาะเห็ดเผาะที่สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน ครัวเรือนละไม่ต่ำกว่า สองหมื่น บาทต่อปีเลยค่ะ
เขาบ่ได้หวงห้าม ทุกอย่างมาหากินนี่นี่เป็นป่าหากินของเจ้าบ้านคนเขาถ้ามีป่าบ้านนี่แบงนี่ก็ จะไปหากินอย่าง เนาะนับตั้งแต่ว่าเฮ็ด เฮ็ดสปะครั้งแรกที่สุดก็คือเฮ็ดทอบจะเกิดก่อนหาในป่าหมดหน่อไม้นี่หลุมนี่ก็หน่อไม้ทั้งนั้นอ่ะ
จากที่เคยเกิดไฟป่าขึ้นทุกปี เดี๋ยวนี้เป็นศูนย์ นอกจากมาตรการควบคุมไฟป่าอย่างเข้มข้น ส่วนหนึ่งเป็นเพราะการนำปริมาณเชื้อเพลิงออกจากป่ามาสร้างมูลค่าก่อให้เกิดรายได้ นอกจากนี้ใบไม้แห้งที่พลอยได้จากการทำแนวกันไฟนำมาบดอัดและขึ้นรูปเป็นกระถางปลูกต้นไม้รักโลก เป็นการเพิ่มความหลากหลายและต่อยอดสินค้าจากวัสดุธรรมชาติรวมถึงการนำมาหมักผลิตเป็นปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดใช้กันในชุมชนอีกด้วย
คือจากลักษณะที่เรานำใบไม้มาผลิตถ้วยจานใบไม้แล้วก็ ทำวัสดุ ที่ทำกระถางอะไรพวกนี้สามารถลด วัสดุเชื้อเพลิงลงไปถึง ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ในเขตป่าชุมชนของเรานะครับ คือจากที่เรา อยู่ในป่าแล้วก็ทำแนวกันไฟมาทุกปีก็มีแนวความคิดว่าทำไงมันจะเอาเศษวัสดุพวกนี้มาให้ก่อเกิดประโยชน์ที่มีมูลค่าสูงที่สุดก่อให้เกิดประโยชน์ในทุกส่วนของ วัสดุใบไม้ซึ่งทำให้เราลดการเผาลงไปแทนที่ เราจะต้องมาทำแนวกันไฟแล้วก็ชิงเผาเนี่ย มันลดปริมาณไปเยอะซึ่งจาก ผลของที่เราทำมันเนี่ยปีที่แล้วไม่มีการเกิดไฟไหม้ในพื้นที่เลยครับ
ความตั้งใจนำใบไม้มาผลิตเป็นภาชนะรักโลก ซึ่งเข้ากันได้ดีกับกระแสการรณรงค์ลดโลกร้อน กลายเป็นอาชีพเสริมให้กับคนในชุมชน มีออเดอร์เข้ามาอย่างต่อเนื่อง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ชุมชนมีรายได้จากการผลิตและจำหน่ายภาชนะจากใบไม้ที่เห็นนี้มากกว่า หกแสน บาท
สวัสดีค่ะลูกๆทั้งหลายแม่ละไมกิ่งสละค่ะ ได้มาอยู่ทำจานใบไม้กับแม่หลวงเนาะ มาประมาณปีกว่าแล้วเนาะเกือบสองปีแล้ว กับแม่ก็มาบ้านแม่หลวงเออมันก็ยังดีเนาะเราได้มาโยกแขนโยกขา แล้วก็หนึ่งก็มันก็บ่ได้ เอาไปขว้างในใบไม้แต่ก่อนเราไปจิขว้างน่ะ เอาไฟเผาได้ยินปหลวงว่ามันไฟไหม้ไฟไหม้ก็รณรงค์กันปากันไป แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ต้องไปละ เปิ้นนี้แนวกันไฟอย่างของเปิ้นอีแม่ก็เอาใบไม้มาทำไปเก็บมาอย่างเราไปหันเนาะ เป็นจานใบไม้เป็นถ้วยใบไม้ใส่น้ำพริกใส่อย่างได้หมดนะได้รายได้เสริมก็มันก็ได้ดีนะเพราะว่าแต่ก่อนมันบ่ได้ เดี๋ยวนี้มันได้วันละสองร้อยแม่ก็สุดยอดแล้วนะคนเฒ่าอย่างแม่หกสิบสี่นี่นะ เออได้วันละสองร้อยบาทเนาะเฉลี่ยแล้วเดือนหนึ่งก็ได้หกพัน
ภาชนะอย่างนี้ พ่อแม่เราใช้ตั้งแต่ตอนเราเด็กๆหรือเราไม่เกิดที่เขาห่อข้าวไปในป่าคืออันดับแรกก็คือเราไปเก็บใบไม้มาก่อนเนาะ ในกลุ่มของเรานี่จะมีคนไปเก็บใบไม้มา เอาใบไม้มาปุ๊บคนที่นั่งทำก็นั่งทำไปข้อใบไม้ที่เรามาทำจานนี่นะคะมันมีหลายชนิด บางชนิดก็ เราเอามามันมีหลากหลายเป็นลายก็มีเป็นเงาก็มีเป็นมันก็มีโดยที่เราไม่ได้เคลือบแวะ อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มันมันทำอย่างสวยงาม แบบแบบสวยงามแบบธรรมชาติเขียวก็ได้ใบแห้งก็ได้ได้หมดค่ะปลอดภัยค่ะตอนนี้เรามีจานนะคะจานในมือเนี่ยค่ะ มีสี่เอ่อสี่คูณหกนี่ใบละสามบาทค่ะแต่เรามีหลากหลายค่ะมีมีแบบกลมนี่ห้าบาทค่ะ ค่ะใบละห้าบาทแล้วก็มีแบบใส่น้ำพริก ใส่น้ำจิ้มอันนั้นสองบาทห้าสิบกับบาทห้าสิบ แข็งแรงปลอดภัยลดโลกร้อน
ทั้งหมดนี้คือผลสำเร็จจากการร่วมกันดูแลป่าชุมชน ทำให้มีทรัพยากรป่าไม้ที่สมบูรณ์ ชาวบ้านได้ใช้ประโยชน์จากป่า จึงก่อให้เกิดอาชีพ ทำให้คนที่นี่มีรายได้เพิ่มขึ้น และที่สำคัญอย่างยิ่ง ปัญหาไฟป่าและหมอกควันในพื้นที่ลดลง แถมคนที่บ้านเกษตรพัฒนาแห่งนี้ยังเป็นอีกหนึ่งพลังที่มีส่วนช่วยลดภาวะโลกร้อนอย่างยั่งยืนด้วยค่ะ